สวัสดีครับชาว L S T Storytelling ทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องราวที่จะทำให้คุณต้องขนลุก และตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่คุณเคยเชื่อ เรื่องราวที่จะพาคุณไปเจาะลึกถึงปรากฏการณ์ที่ยังคงเป็นปริศนาของโลก นั่นก็คือการระลึกชาติ หรือ PastLifeRegression มันคืออะไร มันเกิดขึ้นได้อย่างไร และที่สำคัญที่สุด มันมีอยู่จริงหรือไม่ วันนี้ L S T Storytelling จะพาคุณไปสำรวจโลกอันเร้นลับใบนี้ ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวประหลาดและน่าสนใจ ผมจะเล่าเรื่องราวจากทั่วทุกมุมโลก ที่จะทำให้คุณต้องคิดใหม่เกี่ยวกับชีวิต ความตาย และการกลับชาติมาเกิด เรื่องราวแรกที่เราจะพาไปสัมผัส เป็นกรณีศึกษาที่โด่งดังมากจากประเทศอินเดีย เรื่องราวของเด็กชายวัยสี่ขวบ ชื่อ ปรากาส ตั้งแต่เล็กจิ๋ว ปรากาสมักจะเล่าเรื่องราวแปลก ๆ ที่ไม่น่าจะรู้จัก เขามักจะพูดถึงชีวิตในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่อยู่ห่างไกลออกไปหลายร้อยกิโลเมตร เขารายละเอียดชื่อถนน ชื่อคนในหมู่บ้าน แม้กระทั่งลักษณะของบ้านที่เขาเคยอยู่ ปรากาสบอกว่าเขาคือวิษณุ ชายคนหนึ่งที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนเมื่อหลายปีก่อน เสียงของเด็กน้อยยังคงเล่าเรื่องราว ซ้ำๆอย่างแม่นยำ จนพ่อแม่ของปรากาสเริ่มกังวล พวกเขาไม่รู้จะทำอย่างไรดีกับสิ่งที่ลูกชายกำลังพูด ในที่สุดความกังวลก็ผลักดันให้พ่อแม่ของประกาศตัดสินใจพาเขาออกเดินทางไปยังหมู่บ้าน ที่ประกาศอ้างถึงการเดินทางแสนยาวไกล เพื่อพิสูจน์ความจริงที่ยากจะเชื่อ เมื่อไปถึงหมู่บ้านบรรยากาศดูคุ้นเคยอย่างประหลาดสำหรับเด็กชายประกาศ ชี้ไปยังบ้านหลังหนึ่งที่อยู่สุดถนนเล็กๆ และบอกว่านั่นคือบ้านของเขา พ่อกับแม่คะ นั่นบ้านเก่าของผมเขา กล่าวเสียงใสเมื่อพวกเขาเข้าไปใกล้ประกาศ เริ่มบรรยายรายละเอียดของบ้านอย่างแม่นยำ ตั้งแต่รอยแตกบนผนังไปจนถึงตำแหน่งของบ่อน้ำหลังบ้าน ทุกสิ่งเป็นไปตามที่เขาเคยเล่า แม้กระทั่งชื่อคนในหมู่บ้าน เขาก็ทักทายได้อย่างถูกต้อง ผู้คนในหมู่บ้านต่างพากันประหลาดใจ โดยเฉพาะครอบครัวของวิษณุที่ได้พบกับวิญญาณของคนที่พวกเขา รักที่จากไปนา นั้นแล้วกลับมาในร่างของเด็กชายตัวน้อย ประกาศเล่าเรื่องราวในชีวิตของวิษณุได้โดยละเอียด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่วิษณุเคยมีปัญหากับเพื่อนบ้านคนหนึ่ง หรือเรื่องที่เขาซ่อนเงินไว้ในกระถางต้นไม้ ทุกรายละเอียดถูกยืนยันโดยครอบครัวของวิษณุผู้เป็นญาติของวิษณุถึงกับหลั่งน้ำตา เมื่อประกาศเอ่ยถึงความลับที่ไม่มีใครรู้นอกจากวิษณุเองสิ ว่าประกาศาจะระลึกชาติได้จริง ๆ เรื่องราวต่อไป พาเราข้ามทวีปมายังประเทศสหรัฐอเมริกา เรื่องราวของเด็กหญิงชื่อเจน วัยหกขวบ เจนมีอาการฝันร้ายซ้ำๆมาตั้งแต่เด็ก เธอฝันเห็นตัวเองอยู่ในชุดโบราณ วิ่งหนีจากไฟที่ลุกท่วม และเสียงกรีดร้องของผู้คน ความฝันนั้นน่ากลัวจนเจนตื่นขึ้นมาพร้อมกับเหงื่อท่วมตัวอยู่เสมอ ไม่เพียงแค่ความฝัน เจนยังมีความทรงจำที่แปลกประหลาด เธอพูดถึงเมืองแห่งหนึ่งที่ไม่เคยมีอยู่จริงในปัจจุบัน นั่นคือเมืองพอนทูส ซึ่งตั้งอยู่ในอาณาจักรโรมันโบราณ เจนเล่าถึงชีวิตของตัวเองในฐานะหญิงสาวนามว่าลีเดีย ลูกสาวของพ่อค้าผ้าผู้ร่ำรวย เธอบรรยายถึงวิถีชีวิตในพอนทูสอย่างละเอียด ทั้งสถาปัตยาน การแต่งกาย อาหารการกิน และแม้กระทั่งเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่ ที่ฆ่าชีวิตเธอในชาติที่แล้ว ครอบครัวของเจนไม่เคยเชื่อเรื่องระลึกชาติ แต่เมื่อเจนเริ่มบรรยายถึงรายละเอียดที่ประวัติศาสตร์ไม่เคยบันทึกไว้ ครอบครัวของเธอก็เริ่มลังเลและสงสัย พ่อแม่ของเจนพยายามหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ แต่ไม่ว่าจะปรึกษาจิตแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านใด ก็ไม่มีใครสามารถอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นกับเจนได้ เจนถูกพาไปหาผู้เชี่ยวชาญด้านการระลึกชาติ ซึ่งได้ใช้วิธีสะกดจิตย้อนอดีต ในระหว่างการสะกดจิต เจนสามารถบรรยายรายละเอียดของเมืองพอนทูสได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น เธอบอกเล่าถึงชีวิตของลิเดียได้อย่างเป็นธรรมชาติ ราวกับว่าเธอกำลังย้อนเวลากลับไปสัมผัสประสบการณ์เหล่านั้นอีกครั้ง เจนยังสามารถวาดภาพแผนผังของเมืองพอนทูสได้เหมือนจริง แม้ว่าแผนผังเหล่านั้นจะไม่เคยถูกค้นพบในประวัติศาสตร์ก็ตาม สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือ นักประวัติศาสตร์ที่ได้ตรวจสอบภาพวาดของเจน ต่างยืนยันว่ารายละเอียดหลายอย่างที่เจนวาดนั้น สอดคล้องกับหลักฐานทางโบราณคดี ที่เพิ่งถูกค้นพบภายหลังเกี่ยวกับเมืองโบราณแห่งหนึ่งที่เคยสาบสูญไปจริง ๆ เหตุการณ์นี้ทำให้ผู้คนจำนวนมากต้องทบทวนความเชื่อของตัวเองเกี่ยวกับชีวิตและความตาย เรื่องราวเหล่านี้ทำให้เราต้องตั้งคำถามว่า การระลึกชาติเป็นเพียงแค่ความฝัน จินตนาการ หรือเป็นความจริงที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิด นักวิทยาศาสตร์บางคนพยายามอธิบายปรากฏการณ์เหล่านี้ ด้วยหลักการทางจิตวิทยา เช่น ความทรงจำเท็จ หรือการสร้างเรื่องราวขึ้นมาเองจากข้อมูลที่ได้รับ แต่ก็มีกรณีศึกษามากมายที่ยากจะหาคำอธิบายได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์เพียงอย่างเดียว ในทางกลับกัน ความเชื่อเรื่องการระลึกชาติมีมาอย่างยาวนาน ในหลายอารยธรรมทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธ ฮินดู หรือแม้แต่ในปรัชญาโบราณของกรีก หลายวัฒนธรรมเชื่อว่าวิญญาณของเราไม่ได้ดับสูญไปพร้อมกับร่างกาย แต่จะเดินทางข้ามภพข้ามชาติเพื่อเรียนรู้และพัฒนาตนเอง เรื่องราวของประกาศและเจนเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกรณีศึกษาจำนวนมากที่ถูกบันทึกไว้ในโลกนี้ ผู้ที่เชื่อในการระลึกชาติ มองว่านี่คือหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงวัฏจักรแห่งชีวิต และการมีอยู่ของวิญญาณที่ไม่มีวันตาย สิ่งที่น่าสนใจคือหลายครั้งที่ผู้ที่ระลึกชาติได้ มักจะมีความสามารถพิเศษบางอย่างติดตัวมาด้วย หรือมีพฤติกรรมบางอย่างที่แปลกไปจากเด็กทั่วไป เช่น มีความสามารถทางภาษาที่แปลกประหลาด หรือมีความรู้ในด้านที่ไม่เคยได้รับการสั่งสอนมา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ยิ่งตอกย้ำความเชื่อที่ว่า ความทรงจำและตัวตนของเราอาจจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในภพปัจจุบันเพียงอย่างเดียว แต่มันอาจจะเชื่อมโยงกับเรื่องราวในอดีตชาติของเรา ที่ยังคงส่งผลกระทบต่อเราในวันนี้ ไม่ว่าคุณจะเชื่อเรื่องการระลึกชาติหรือไม่ แต่เรื่องราวเหล่านี้ได้เปิดมุมมองใหม่ๆ ให้เราได้พิจารณาถึงการมีอยู่ของสิ่งที่เรามองไม่เห็น และพลังของความทรงจำที่อาจจะกว้างใหญ่กว่าที่เราคิด สำหรับบางคน การระลึกชาติอาจเป็นหนทางหนึ่งในการทำความเข้าใจตัวเอง ค้นพบความสามารถที่ซ่อนอยู่ และแก้ไขปมในอดีตที่ส่งผลต่อชีวิตในปัจจุบัน บางทีการที่เราได้รู้ว่าเราเคยเป็นใครมาจากไหน อาจจะช่วยให้เราเข้าใจว่าเราคือใครในวันนี้ และเราควรจะเดินไปในทิศทางใดในอนาคต การยอมรับและเรียนรู้จากเรื่องราวเหล่านี้ อาจนำไปสู่ความสงบภายในใจ และการใช้ชีวิตอย่างมีสติในปัจจุบัน แล้วคุณล่ะครับ เคยสงสัยไหมว่าคุณมาจากไหน หรือคุณเคยเป็นใครในอดีต ลองสำรวจความรู้สึก ความฝัน หรือความทรงจำแปลกๆของตัวเองดูสิครับ บางทีคำตอบอาจจะรอคุณอยู่ ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด subscribe ช่อง L S T Storytelling เพื่อไม่พลาดเรื่องราวแปลกๆ ที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกในตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับชาว L S T